หายไฮสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ Odette นี่ ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมานาน รู้สึกว่าจะตัวนี้เนี่ยไปแลกบัตรแลกใบเอาได้นะ แต่ว่าตอนนี้แขมยังไม่มี เพราะงั้นเนี่ยก็ใช้ตัวฟรี skin ฟรีไปก่อนนะคะ วันนี้มาเลนกลางนะคะ ทีมตรงข้ามมี ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย <laughs> ฉันไม่รู้ว่า ฉันน่าจะเจอกับฟารามิดเนาะ ฟารามิดเนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรได้ เพราะว่าเวลามันเข้าหมอกอะไรเงี้ย คือแขกยังไม่ได้ไปอ่านรายละเอียดของตัวละครหลายๆตัวในเนี้ย ก็จะงงๆนิดนึงว่าแบบ เอ๊ะ มันเล่นยังไง แต่ว่า Odette เนี่ยพอจะเข้าใจอยู่ว่า มันคล้ายๆเตียวเซียนนะคะ คล้ายๆเตียวเซียนอันเก่าปะหรืออันใหม่วะ เอ๊ะ จำไม่ได้แล้ว เพราะว่า ROV ก็ไม่ได้เล่นนาน นั่นแหละ
The river, the bushes, the rocks,
วันนี้ก็เอามายืนกลาง
all make me feel so alive.
อุ้ย แล้วเขามาสองคน ไอ้มาสองคนทำไงดี ซึ่งต้นเกมนั้นฉันยังทำ อะไรมากไม่ได้
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
นะคะก็ ฟาร์มแบบปลอดภัยไป ก่อน
It is beautiful.
ฟารามิดนี่ไม่รู้ ulti ทำอะไรได้ ว้าย เพื่อนเราโดน first blood ไปเรียบร้อย ลางไม่ดีหรือเปล่า แน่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 ทำอะไรอ่ะ
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
<laughs> ตกใจคือไม่รู้เนี่ย เวลา มันเข้าเงา ฉันไม่รู้ว่าทำอะไรได้อะ เวลาเจอตัวที่ไม่เข้าใจ skill นี่ฉันจะสู้ลำบาก เบาๆ
Is a gift.
กลัวค่ะ อุ๊ย โอ้ มันตรึงได้ด้วยเหรอ อ่ะ โอเคอยู่ พี่ทำอะไรอ่ะ เหมือนไม่โดน damage นะเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ทำอะไรได้
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
เดี๋ยวเรา รอมี ulti นะคะ แล้วเราจะไปเปรี้ยว อ่ะ เขาไปล่างแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเขาไปล่างงั้นฉันขอฟาร์มก่อนนะคะ เพราะว่าอยากเวล4ให้เร็วที่สุดอ่ะ ดันเข้าไป เขาจะได้ไม่ได้เวล
You become what you believe in.
เพื่อนจ๋า อุ๊ย อีนั่นใกล้ตายละ มันกลับบ้านปะ กลับไปแล้ว เซ็ง ไฮ อุ๊ย หืม ยังอยู่ก็ไม่บอก ไม่งั้นจะเก็บ52ไว้ให้ นางนี่ อีแอตลาสนี่ น่ารำคาญมากเลย มันต้องตีตัวไหนวะ อ้าว โดนตึงนะพี่ โดนตึงนะพี่ เออ เรียบร้อย double kill เอเตสเราเรียบร้อยค่ะ super healing เอเตสนี่ก็เป็นตัวน่าเล่นเหมือนกันนะ คล้ายๆหมิงอะ ไม่รู้ว่าเล่นดีหรือเปล่า ตรงเต่ามีประดงนะคะเรามีอันตีแล้วเราไปล่านก่อน ฮ่า ไม่เหลืออะไรให้เลย <laughs> วันนี้นะคะจะมาเล่นโอเดต support นะคะ เฮ้ยข้างบนมีอยู่หนึ่งคนเราไปเอาข้างบนได้ปะ เพื่อนเราอยากได้ kill อะแก เราจะเอาคอนเทนต์ อ้อมๆก่อนอ้อมๆอายมาขนาดนี้พี่ก็อย่าคิดว่าพี่จะรอดเลยค่ะนี่เต้นระบำไม่ว่าจะไปทางไหนพี่ก็ไม่รอดนะคะแล้วทำไมกูไม่ได้คิววะ <laughs> เราจะมาทำคอนเทนต์ตามล่าหาคิวกันนะคะเพราะว่าไม่ได้แล้วโอเดตไม่ใช่ support นะคะ
You may laugh when I say this.
นี่โอ้ โหปลาอะไรไม่โดนเลยตายหาแล้ว
Own
เอเตส เอเตสหนูถอยก่อนก็ได้ลูกอ้ายอะไรเนี่ย ulti ไม่มีอุ้ยเลยนี่ทำอะไรได้ โอ้ ปะงงไปหมดปลาผิดปลาถูก ขอคิวหน่อยเอ๊ <laughs> เฮียอะไรเนี่ย หล่อนก็ได้ พี่มัวหนูขอคิวหน่อยได้ไหมโอ้ยสาย
The best
จูงหมา
comes with surprise.
เยอะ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากได้คิวค่ะแต่ไม่อยากตายค่ะ สายจูงหมานี่นะข้ามขื่อเชียว
Have you ever seen a bird
นี่นะอันติดักเลย
It is
ไปไหนจะไปไหน อุ๊ยไม่ตาย ไม่ได้ฉันต้องได้คิว <laughs> เพื่อนตายช่างมันเอาคิวก่อน ขออีกคิวนึงโอ้ย
Solo kill.
นี่ฉันเป็นโลมหรือฉันเป็นอะไรคะเนี่ยทำไม damage ฉันสู้เอเตไม่ได้เลย เงี้ย เงี้ย โอ้ยโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสายจูงหมานะคะ ไปไหนอ่ะโอ้ยไม่มี ulti อ่ะแก นี่นะ โอ้ยพี่เยอะพี่แป๊บนึง ulti กำลังจะมา3 2 1ไอ้วาย ulti นี่เด้กลางน้องตีน <laughs> มาเต้นด้วยกันเถอะจ้าอย่าทำเพื่อนฉัน <laughs> ก็ตายอยู่ดี <laughs> อยากกดร้องไห้แต่ไม่มีอีโมททำยังไงดีคะ โห ulti มาทันเวลาช่วยชีวิตฉันมากเลยเมื่อกี้
Laugh when I say this, but I want to decide my own
นี่นะคะเราได้แล้วอุ้ยทีเดียว3คิวเลยเอ๊ะหรือ2วะ จำไม่ได้อ๋อ2 2 2เออ นะฉันเริ่มได้คิวแล้วค่ะ ฉันเริ่มได้ป้อนคิวแล้วเพราะงั้นขออีกได้ไหม
Anybody that I can't
อีกข้างบนนี่ อีทามุด ตั๊กแตนตำข้าวเหรอ สู้ไม่รู้ฉันสู้มันได้ไหมอะต้องไม่ยืนประกบเนาะ พี่อยู่ในพุ่มไม้ใช่ไหม ยังไงดีไม่กล้า1-1กับมันนะกลัวโดนมันจ้วง โอ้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  I'm sorry ตรึงนี่แน่ค่อยๆตอดไปนะคะเราอยู่ระยะไกลอุ๊ยโดน damage แรงเหมือนกันนะ อุ๊ย อย่างนี้ถ้าฉันเข้าไป ulti มีสิทธิ์ที่มันจะตายได้ เรามีฮิวแล้วไปไหนอ่ะ
Our turret has been destroyed.
ข้างล่างดันเลนไปเรียบร้อย อีนี่อยู่คนเดียว
Sometimes I realize the apple
เร็วจังเลยวะ อันตีเลยแล้วกันเนี่ย โอ้ยทำไมเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
Under attack.
อุ้ยวงมันทำอะไรได้วะ โอ้ข้างหลังก็มา เอเตส เอเตสแม่ไม่มีอันตีแล้ว <laughs> เอเตสบอกตะโกนทำไมกูเลือดยังเต็มอยู่นี่เนี่ยขอคิว ความหิวคิวนี้ คือแบบมันไม่ได้แล้วว่าแกคือทีมฉันฆ่าไป19คิวฉันได้ไปแค่4เองอะ ฉันหิวมากเลยตอนนี้โอ้ยหิวแต่ปลาที่อะไรไม่โดนเลย เพื่อนจะตายห่าอยู่แล้ว <laughs> มีอันตีแล้วมีอันตีแล้วมีอันตีแล้ว ใครก็ได้จ้ามาเป็นเหยื่อให้ฉันหน่อย นั่นไงเรียบร้อย
Is worth an
เอเตเกือบตาย
adventure.
อันตีกูก็ว่าวอีกโอ้ย อยากได้คิวแต่ฝีมือไม่ถึงนะคะ กลัวโดนมันยกอีกอะไม่มีอันตีแล้วนะรอบเนี้ยถ้าโดนยกก็ตุยเลย ไม่รู้ว่าตอนโอเดต ulti นี่มัน CC immune หรือเปล่านะหรือว่ามันยังโดน CC ได้ถ้ามันยังโดน CC ได้ก็ จริงๆก็แก้ทางค่อนข้างง่ายอยู่
Epic outplay.
อยู่ดีๆเพื่อนหนูตายสี่เลยอะแม่เหลือหนูคนเดียวแล้วหนูจะตายไหม โอ้โอ้โอ้ พี่มาคนเดียวเปล่า มาคนเดียวเปล่า อึ ทักทายทักทายไม่ถึงด้วย เอ้เพื่อนพี่อยู่ไหนกันน่ะ
The bushes, the rocks,
เพื่อนพี่อยู่ไหนกันน่ะ
all make me feel so
ตกใจอีวงเอสเตทุกรอบเลยฉันพยายามจะ
alive.
หลบวงมันหลายรอบแล้วอุ้ยแรง อยากได้คิว อยากได้คิวกลับมาก่อน อีกข้างล่างอีกข้างล่างก็อยากได้แต่ตรงนี้มันก็จะตายแล้วแก
Find Lancelot corner.
ต้องได้ไหมต้องได้อ้ายใครมา นี่อันติค่ะทำอะไรเพื่อนฉันค่ะอ๋อ อันติมันขยับได้โอเค โอ้ยโดนยกอีกปะเนี่ย ไม่มีอันติแล้วว่ะทำไงดีเอเตสฮิวให้หน่อยโอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเค ถ้าไม่มีเอเตนี่เมื่อกี้ฉันตายอย่างเขียนเลยนะคะเพราะว่าไม่มีเลือดแล้วเอ๊ะอีนี่ <laughs> ตัวก็ตึงหนึ่งยังจะปาไพ่นั่นแหละ อุ้ยทำไมเอสเตสเรามันเลิศจัง เขาได้ไปหลายคิวมากเลยนะ ตัวมัน damage แรงไหมเนี่ย ไม่รู้ท่าไหนของเขาเป็น damage หรือมันอาจจะคล้ายๆหมิงใน ROV ป่ะ อาจจะแบบเชื่อมศัตรูได้ แต่ไม่เห็นเชื่อมศัตรูเลย ยิงกับเขารู้สึกปลอดภัยนะคะ แต่ว่าข้างตรงกลางมีคนเยอะ เพราะงั้นเราไปเอาคิวก่อนหิวหิวหิว อันตีกลางดงเลยค่ะ อ๋อพี่อูรู้เลยว่าขาดอันตีกูได้นะคะ คำตอบนี้ ก็คือฉันซีซีไม่ immune ค่ะ ขอหน่อยค่ะ ไม่ทันว่ะ ฉันได้คำตอบแล้วว่า ถ้าฉันโดนซีซีก็คือขิดเลย โอ๊ย อะไรเนี่ยตั๊กแตน โอ้โห โอ๊ย ได้2คิว อุ้ย อยู่ดีๆก็ได้2คิว <laughs> หิวมาทั้งเกมอยู่ได้มาแบบงงๆ2อัน งง เข้ามาด้วยไหมพารามิด โอ้โอไม่เอาแอดลาสค่ะ หนูอยากได้แค่พารามิดค่ะพี่
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
งั้นไปดันบนดีไหม อุ้ยแต่ตรงนี้มีประเด็น อันติเลยละกัน โดนขาดอีกแล้ว นี่ค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันหลายตัวนะคะ เพราะงั้นเราไม่กลัว
This sword is a gift.
จริงๆ แอดลาสเขาก็เล่นดีนะ แต่ว่าเขาชอบเข้ามาแบบ เข้ามา1-3 1-2 อะไรเงี้ย เขาก็เลยตุย ทำหน้าที่ก่อน ชอบอย่างหนึ่งคือการชอบการตีปกติของโอเดตนะคะ เหมือนมันแบบ มันมีลูกบอลเด้งๆๆอ่ะ เนี่ยดูดิดูนี่ โอ้ เด้งไปเด้งมาฉันชอบมากเลย มันไม่ต้องกดใช้ skill ด้วย เหมือน skill เหมือน อาเซนก้าเหรอ แต่ว่าไม่ใช่ skill อ่ะ มันเป็นตีปกติ แล้วก็อยู่ดีๆ เพื่อนเราตาย4กันอีกแล้ว เหลือดิฉันผู้เหลือรอดคนเดียวจะโดนดักไหมแก ถ้าฉันเข้าไป ulti ฉันจะตายปะ เอ้ย โอเค กูไม่น่าเลย
Lancelot, I feel
ฉันมั่นเกินไปแก โอ้ ตีกันใหญ่ อ้าว โอ้โห สายจูงหมาเอเตสคือแบบ <laughs> โอ้โห โหทรงพลังมาก ตู้มันน่าเล่นเนาะอีเอเตสเนี่ย ทำมันแบบ ดีจัง เพื่อนเลือดไม่ลดเลยอะ แต่ตานี้แขมค่อนข้างเล่นสบาย เพราะว่าทีมเขาไม่มีตัวล้วงนะคะ คือไม่มีตัวล้วงเลยอะ หรืออาจจะมีแต่เขาไม่ล้วงกับฉันเนาะ อ๋อ อีไพ่ปะ อีไพ่ถือเป็นตัวล้วงไหม มันไม่ค่อยมาล้วงฉันเท่าไหร่ เพราะงั้นตานี้เมดคือเล่นแบบเบิกบานมาก
Amazing!
เพื่อนเราดันกันไปจนถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าฉันเห็นคลิปเยอะฉันทนไม่ได้ ฉัน
Maybe I'll find Lancelot in the next corner.
สปิริตการเป็น offlane ไม่ใช่สิ ต้องตีกันเนี่ยอู้ยเด้ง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 
Killing spree!
ให้เขาดันไปก่อนนะ เดี๋ยวเราดันล่าง เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยเขาจะได้ดันป้อมล่างได้ด้วย
The best comes with surprise. Shut down!
เพื่อนอย่าเพิ่งตายสิ คีเพิ่งจะมาเนี่ย carry ตาย ทำไงดี
You become what you believe in.
โอเค เนี่ยเราคีก็เข้าตรงนี้พอดีนะคะ เราจะได้ดันได้หลายทาง โอ้ คีเข้าสองเลนไหม สองเลนพร้อมกัน นี่มาเอาอะไร
Has been slain.
ยังไม่ตายด้วยนะ คือเมื่อกี้ฉันลำไยฉันก็เลย ulti เอา buff ไปแล้วอ่ะ อ๋อไม่มี ulti
Our turret
ไม่คิดว่ามันจะได้ fight เออ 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 ลูกกระดิ่งทองคำของแม่
Team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
ไหนค่ะ เรามีเหยื่ออยู่เลนกลาง โอ้ยไม่ทัน เหยื่ออะไรนี้แทนได้ไหมตักต่อยเว้ยตักต่อยอันตีอะ เอเตนี่ก็เอาจริงๆ เอเตนี่มันก็แก้ทางอีทามุดเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่านี่อันตีเลย
You have slain an enemy.
นี่แน่กดบิงด้วยประสบการณ์จากการเล่น ROV ไว้เอาน่าจะจบได้ละมังคีเข้าอยู่ เอเตนี่มันแก้ทางทามุดเหมือนกันนะ ชอบอะ โอ้โห คิวสุดท้ายไม่ได้นะคะ ก็จบไปแล้วกับการเล่นโอเดตแบบงงๆนะคะ คือฉันหิวคิวมากแต่ว่าฉันไม่ค่อยได้คิวอะ <laughs> แต่นี่คือขนาดไม่ค่อยได้คิวแล้วนะ แสดงว่าทีมฉันตานี้คือดุมากค่ะ จบไปแล้วนะคะ แล้วฉันได้ MVP ด้วย เย้ ได้ไงวะ
Love outshines the golden sky.
คือคนอื่นเขาบวกกัน หนักหนากว่าฉันมากเลยนะ ฉันคือแบบทำอะไรก็ไม่รู้อะ ยืนๆเต้นๆ <laughs> เกมนี้ชอบได้ MVP แบบงงๆนะคะ ก็จบไปแล้ว ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆเก็บตั๋วเอา แล้วก็จะเก็บเงินซื้อเอานะคะ เพราะว่าถ้าทางจะเป็นได้ใช้งานอยู่เป็นเมจที่แบบดูเลิศดี ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย